เอาบรรยากาศยามเย็น 15 นาฬิกาโอ้ 16 นาฬิกาแล้ว พักกินตำบักหุ่งใส่ปลาร้าปูดองก้อนสี บาย บายแล้วแอดอ๋อแล้วครับ กินตำบักหุ่งมาทั้งคุณก็ได้ โอ้ปลูกเองที่สั่งเขามากครับผม ต่างประเทศเนี่ย ทำงานเป็นนักข่าวพอแล้วครับครับผม ได้ครับผม พื้นจะราบละนะครับราบเรียบเลยครับตอนนี้ เราจะเห็นพื้นที่จริงในตอนนี้นะครับโซนใต้ดินตอนนี้เปิดออกหมดละ โซนใต้ดินนะครับ ตอนนี้กำลังเจาะที่ได้ยินเสียงนี่คือเจาะ ชั้นใต้ดินนะครับโซน A นะ ปึ๊ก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 ในโซน A นะครับ แล้วก็แมคโคร ที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะตักขึ้นรถดำนะ เขาต้องเจาะใต้ดินเท่าตารางเมตรทั้งหมดเลยไหมครับก็น่าจะเท่าของเดิมแหละ น่าจะเจาะเท่าเดิมแหละครับ แบบมาไงน่าจะเจาะแบบนั้นแหละนะครับ สวัสดียามบ่ายครับสวัสดียามเย็น4 โมงเย็นแล้วจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศ อันนี้เรามาดูการสร้างตึกนะการรื้อซากตึกนะ เราก็จะคุยกันเรื่องการค้นหา การรื้อซากตึกเป็นอย่างไรนะครับ จะเสร็จหรือยังนะครับแมคโครมีกี่คัน ค้นหาอีกกี่ร่างนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> จะไม่คุย ทางนู้นทางนี้เท่าไหร่นะครับเราจะคุยทางนี้นะครับ รถดำมีกี่คัน คน มาช่วยงานเยอะไหมอะไรเงี้ย ดีไหมฮะ อยากถามคุณมานาว่าจะได้ไหม คุณอายุเท่าไหร่คะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ในความคิดของผมนะ ทุกวันนี้ในความคิดของผมผมเหมือนกับ อายุ14อีกครั้ง คุณอัญชนาสู้ๆนะครับ ครับผม ผมจำได้ว่าเมื่อคืนที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างนะครับ นะก็ทำให้ผมรู้สึก14อีกครั้ง ฝนตกที่บ้านแอดเพิ่งตกนาน แล้วอากาศขึ้นดีขึ้น หน่อยค่ะดูกันยาวแล้วแอดครับขอบคุณครับคุณสังวานนะครับ วันจันทร์นี้ทุกคน บ้านเฮาจะซื้อเลขเล่าบอกครับโดย39ครับ โอ้เลขเล่านะครับอย่าลืมเด้อโอ้มาสั่งว่า เอานะครับอันนี้ไม่ได้ชักชวนใครนะครับเขาพิมพ์มา <laughs> เขาพิมพ์มาผมอ่านตามมันนะ คุณมานาวันนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมคะฟอร์มนิวซีแลนด์ เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละครับ บางคนก็ว่าต่อเวลาไปอีกอาทิตย์หนึ่ง บางคนก็ว่าต่อเวลาไปอาทิตย์หนึ่งบางคนก็บอกว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น รอติดตามครับ ว่าสรุปจะมีต่ออีก5วันไหม หรือวันนี้วันสุดท้าย เพราะว่าคุณแดงกับผมก็ น่าจะพอๆกันไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผมก็อยู่บนยอดตึกนะฮะ ไม่ได้อยู่หน้างาน นะฮะใครพอรู้ก็ส่งข่าวมาบ้างนะครับที่ชมอยู่ เจอหมดหรือยังคุณอำพล หาย7ครับ7คนยังหาไม่เจอ คุณนิวัฒน์นะครับขออ่านข้ามแล้วกันนะเลขหลอกเลขลาวนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชักชวนกันเล่นการพนัน ไม่ดี นะฮะ รถมารับคันไหนกลับอีกคะคุณจุธาทิพย์ มีรถมาขนเหล็กที่คันส้มที่มาใหม่เมื่อเช้านี่ ดึงขึ้นมา กำลังขนเหล็กยาวประมาณ10 เมตรแล้วนะ ไม่ได้มารับรถแมคโครนะฮะมาขนเหล็กนะฮะ คุณพลนะครับขอเป็นกำลังใจแรงใจให้กับ ทีมกู้ภัยทุกๆท่านครับ เพราะท่านสู้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะครับ โอเคตบมือรัวๆเลยครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนที่มาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมแมคโครจิตอาสา ทีมกู้ภัยจากหลายมูลนิธินะครับ ท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็หลายๆคนเลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน นะจนถึงวันนี้นะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ เราก็ขอบพระคุณนะครับใน ความเสียสละของพวกท่านนะครับที่มาช่วยกัน ในการทำงานครั้งนี้ในการเป็นจิตอาสาช่วยค้นหาผู้สูญหายผู้ประสบภัยตึกถล่มเนาะ จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับตบมือรัวๆให้กับทุกคนเลยครับ คุณบุ๋มกองดินที่ขนไปทิ้งสูงมากอ๋อเหรอครับผม จริงๆเหรอครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย พี่สมัยมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบรรยากาศรอบเย็น 16 นาฬิกาบรรยากาศครึ้มๆอย่าบอกนะว่าฝนกำลังจะตก คุณชัยวัฒน์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยงานสู้ๆครับนะครับ แอดลองไปดู เอาที่นี่เขากองเท่ากับภูเขาตอนวันแรกไม่เห็นหรอก มันก็ต้องกองสูงอยู่แล้วผมว่าพี่บุ๋ม อันนี้เชื่อครับผม จบงานนี้น่าจะมีการเลี้ยงขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วย หาเจ้าภาพเลยครับพี่บุ๋ม ขาดเจ้าภาพตอนนี้ เข้ามาสวัสดีเรียนถามแอดหน่อยว่ารถขุดเหลือกี่คันน่าจะร่วม20ครับคุณสุกัญญา สวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับคุณแกมมี่นะครับ พี่แดงขอบคุณที่คุณมานาสตอรี่ good morning good evening อะไร from New Zealand อ๋อครับผม good night ใช่ไหม good night good night อ๋อค่ำแล้วดึกแล้ว กำลังจะนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใกล้จะถึงเวลาท่านมาหาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึงทุกคนครับพี่สังวานนะครับ ครับผม อ๋อ good night อ๋อจะนอนแล้ว ดึกแล้วเนาะที่นิวซีแลนด์มืดแล้วนะครับ จริงไหมที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขามีกลางวันวันตลอดเลยใช่ไหมครับ มีแสงเหนือด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่ จะมีแสงเหนือแล้วก็ไม่มีกลางคืน จะสว่างทั้งวันเลยใช่ไหมครับ อันนี้ถามนะผมก็ไม่รู้ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อเหรอครับ เออ อ๋อนิวซีแลนด์ไม่มีเนาะ น่าจะเป็นรัสเซียงั้น <laughs> เออ เพราะว่าเมืองเขามันจะมีบางส่วนเป็น หิมะใช่ไหม อ๋อค่ะนะครับ มีความใฝ่ฝันว่า อยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งในชีวิต <laughs> บรรยากาศรอบเย็นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บรรยากาศรอบเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรเนาะ เราจะเห็นการทำงานนะครับ เราจะเห็น บริเวณกว้างขวางนะครับของ หลังจากรื้อซากตึกออกไปแล้วนะครับ กว้างมากเลย ดูสิ มันเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานนะที่ช่วยกันคนละไม้คนมือนะทำการรื้อซากตึกนะฮะ ทำให้ดูแล้วโอ้โหโล่งโจ้งเลยนะครับ กว้างเจ้ากว่าสนามฟุตบอลเลยนะฮะ หมดงานคิดถึง แน่เพราะดูรถ เช่าถึง4 ทุ่มทุกคืนขอบคุณมากๆน้ำใจแด่ผู้อยู่หน้างานและแอดมากๆอ๋อขอบคุณครับคุณสุกัญญา ผู้ว่ากทมคุณชัชชาติน่าจะจำจุดนี้เป็นบทเรียนนะครับ อย่าลืมจับ ตึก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 ตุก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 ปุ๊บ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 โอเคอย่าเบรกไม่อยู่ <laughs> โอ้โห พิมพ์มา <laughs> เกือบเบรกไม่อยู่เนี่ย คิดว่าขอบคุณผู้ว่า <laughs> เป็นกำลังใจที่ท่านเยี่ยมจริงๆค่ะขอโทษ ขอให้มีโชค ขอให้โชคดีมีชัยค่ะอ๋อครับ เกือบเบรกไม่อยู่นะครับ สวัสดีครับคุณยุวดีครับผม คุณณภัทรส่งกำลังใจให้เจ้าทุกคนและทุกหน่วยงานนะคะครับผม สวัสดีครับคุณมากบารมี คุณ SKKS นะฮะ ขอบคุณค่ะที่ตอบเกรงใจจังที่ถามมันว่า <laughs> วันนี้เจอน้องไหม คุณวิไลพรนะครับ รับชมจากสุพรรณบุรีฝนกำลังตกครับนะครับครับผม รักษาสุขภาพนะครับ ฝนตกเนาะ โอ้ เงยมาบัดนี้ โล่งเย็นนะครับตอนนี้ กองปูนไม่เห็นแล้วนะครับ โล่งโจ้งเลย ฝนตกไหมครับ ไม่ตกครับที่นี่วันนี้ครึ้มๆไม่ตกครับ